คุณอย่าคิดว่าคุณดัง ดังละเหลืองจังซี่ก็บ่เอา ดังละอิหยังก็ได้อิหยังกูก็สามารถเฮ็ดได้ก็บ่แม่นเพราะว่าคุณได้กินได้ใช้ก็เพราะงานคอนเสิร์ตอืมงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์งานโชว์ตัว ดังนั้น ทัศนคติ นิสัย บุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ มันมีเพจใหม่ ขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่ง แอดมินยาหรือว่าพี่ยาเราเราเป็นคนดูแลในส่วนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆจะช่วยดันอ่ามือเบสอายุยี่สิบสองย่างยี่สิบสามเป็นน้องผจกเลยแต่ว่าเห็นหน้าแล้วของแรกก็ว่าไม่มันสามสิบพุ่นหรอวะ
อืม
แกเป็นคนแบบโต อืมทั้งบุคลิกภาพ ทัศนวิสัยไม่ว่าจะเป็นอ่าการพูด
การแต่งตัว
การแต่งตัว แล้วก็การวางตัวเพจโตเกียวสีชมพูเพจจริงเหรอคะสีชมพูหรือสีอย่าง
สีชมพูครับจริง
เอาสีชมพูเป็นเพจจริงฮะซึ่งซึ่งเราจะลงเป็นวิดีโอ แล้วก็บรรยากาศเบื้องหลังอะไรแบบนี้ พูดถึงประวัติแดนใหม่เนี่ยผจกรู้มาคร่าวๆเนาะเขาก็เป็นดีกรีอ่าช่องช่องหนึ่งอ่าที่มีชื่อเสียงอ่าเนื่องด้วยน้องก็หมดสัญญาอะไรแบบนี้ก็เลยอยากมาร่วมงานอย่างอันนี้ด้วยก็อยากให้เป็นอย่างนั้นถ้าถ้าน้องสะดวกก็อยากให้เข้าได้เลย เพราะว่าเราจะได้ปรับปรับในส่วนการใช้ชีวิตอ่าทัศนวิสัยแล้วก็บุคลิกภาพครับ จะได้รู้ว่าเพื่อนทำงานอะไรยังไงเขามีกฎเกณฑ์อะไรในระบบของของคำว่าค่ายเพลงน้องยูรีเนาะ
มาศึกษา
อ่าให้มาศึกษาดูว่าไอเขาอยู่กันยังไงกินยังไงเขาใช้ชีวิตยังไง ในส่วนของน้องก็ก็อยากให้น้องเข้ามาในสัมผัสในตรงนี้อ่าน้องจะได้มี energy มีแรงบันดาลใจว่า เออเนี่ยเนี่ยคนคนในค่ายเขาเขาเขากระตือรือร้นในการทำงานขนาดไหน เขาต้องทำอะไรบ้าง เขามีกฎเขาต้องแข่งกับเวลานะ ต้องตื่นเท่าไหร่ นอนเท่าไหร่ แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างให้ทำแต่ละวันนะครับ ประมาณนั้น อืม แต่ไปแถบภาคเหนือบ้างไหมครับ มีติดต่อเข้ามานะครับ แต่แต่ว่ามันเป็นงานเดียวแล้วมันก็โดดมากทีนี้เราเราไปแล้วก็เสียเวลาสามวัน ถ้ามันเป็นแบบว่ามีสักสี่ห้าคิวหรือว่าสองสามคิวเนี่ยเราเราก็ยังไหว เพราะว่าภาคเหนือมันก็เจ็ดแปดร้อยโลบางทีเราไปมันมันมันก็ไม่คุ้มในส่วนนี้เนาะอืมเราต้องไปวันหนึ่งแล้วก็ไปเล่นอีกวันหนึ่งแล้วก็กลับอีกวันหนึ่งเพราะมันใช้เวลาในการเดินทางเยอะมากอ่าเยอะมากครับเยอะมากเอ่อในส่วนของแอตโนเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเขาครับก็คือหน้าที่เรามีสำนักนะพูดถึงว่าถ้าเดินสายด้วยเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรให้แกทำนะแกก็เหมือนมาเฉยๆมันก็น่าเบื่อ ในส่วนนี้ก็ให้แกรับผิดชอบในในส่วนของกราฟิกโปสเตอร์ไปเลยครับผมยูริเขาก็เป็นพูดถึงเนี่ยน้องเขาโตแล้วนะถึงเขาจะอายุเท่านี้แต่ว่าประสบการณ์ หรือว่าความคิดทัศนคติเขาเขาเขาโตกว่าอายุมากในการดูแลหรือว่าการเอาตัวรอดเนี่ยถือว่าเขาเขาเป็นเลิศเลย เพียงแค่ว่า character เขาเป็นคนไม่พูดเป็นคนนิ่ง เป็นคนแบบถ่อมตัวเป็นคนแบบเขินอายอะไรแบบนี้ แต่ซึ่งความจริงมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับน้องน้องเขาก็อยู่ได้ปกติไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ส่วนมากถ้าเป็นงานกลางวันผมต้องดูในเรื่องของระยะทางนะครับ ถ้ามันเกิน เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลมันมันก็ต้องพิ คิดแล้วก็พิจารณาดูว่า มันอะไรยังไงงานหนักไหม เนื่องด้วยสภาพอากาศเพราะว่าเคยเคยรับไปแล้วแล้วมันอากาศร้อนบางคนก็ไม่ไม่เต็มที่ในส่วนนี้ครับก็เอาเป็นเนื่องด้วยบุคลากรเยอะด้วย ครับแล้วก็ยังยังเด็กยังอะไรยังไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างมีบ่นบ้างแต่ว่าผมก็เข้าใจน้องๆเนาะแต่เราก็พยายาม เข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เขาก็จะมีงานมีอะไรให้เราได้โดยตลอดทั้งปีนะครับผู้ที่สนับสนุนผู้ที่อยากอยากจะ ดูแลเราในส่วนนี้เราเราเข้าใจหมด อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เห็นบอกว่าในเครือโรงเล่ามิตรภาพเมื่อคืนเข้าไปคุยกับผู้บริหารกับ หุ้นส่วนหลายๆท่านเขาก็บอกว่าโอเคคอนเสิร์ตแบบสนุกสนานมากไม่คิดว่าวันธรรมดาจะมีผู้ชมเข้ามาเกือบเกือบเต็มนะครับเกือบเต็มเมื่อคืนมีสามร้อยตัวได้สองร้อยกว่า นะครับก็ถือว่าเป็นปีเลยแหละ อืม ไม่คิดว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะมาก แต่เนื่องด้วยเป็นวันธรรมดานะครับยังยังขนาดนี้ท่านท่านก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจนะครับท่านก็ขอคิวมาอีกประมาณ เจ็ดแปด คิวเหมือนกันแล้วก็จะซัด จัดสรรให้ท่านนะครับในในส่วนนี้ เจอกันแน่นอนครับไม่รู้ว่าจะไปตกลงเรามิตรภาพสาขาไหนจังหวัดไหน รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไง เจอกันแน่นอน เรื่องเธอเป็นไข้เป็นหนาว แต่แลนทีหนึ่งทีสองแลนไปเซเว่นไปซื้อยามากินผมผมผมอย่างผมเห็นงานบ่ไหนในช่วงเช้า พอผมเหมือนทำเหมือนเราเหมือนเราทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็คือเข้าห้องแล้วก็นอนเลยแต่ว่าเราเนี่ยยังเคลียร์งานเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเสร็จน่าน่าจะตีสามตีสี่ บางวันก็เช้าเลยก็มีก็มีการประชุมสายบ้างบางวันก็เช้าก็มีนะ บางทีผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ว่าแกเอาเวลาไหนไปนอนว่าตีสามตีสี่แกก็ยังทักมายังมาคุยงานเคลียร์งานวันต่อมากันต่อเนาะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเพราะว่าน้องๆผมเคลียร์อะไรทุกอย่างก็ส่งน้องๆเข้าที่พักก็ก็ถือว่าเสร็จภารกิจเราในในอีกด้านหนึ่งแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายว่าวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้เพราะค่าห้องพักค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรมีอะไรที่เราต้องดูแลเยอะแยะไปหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเออเราทำงานตลอดเราเราเราก็พักตลอดเวลาพักอาทิเช่นมันจะมีเวลาพักให้หนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วก็งีบสักนิดนึงไม่งั้นร่างกายมันไปต่อไม่ไหว เพราะผม ผมเป็นคน control ทุกอย่างไง น้องๆจะมีงานไม่มีงานขึ้นอยู่กับผมแล้วว่าผมจะมีศักยภาพแค่ไหนว่าไปคุยงานดีลงานเขามาจ้างงานแต่ว่าในเรื่องของราคาเวลาระยะการอ่า เดินทางเป็นยังไงมีห้องพักให้ไหม อ่าบางทีน่ะตามจริงอ่ะ ผมต้องขอเข้ากล่องแล้วนะเพราะว่าผมคิดว่าทั้งพลขับของบริษัทพลขับรถรถตู้หรือว่าจะเป็นนักดนตรีเบื้องหลังเบื้องหลัง backstage ทุกอย่างผมผมคิดว่าเขาก็ต้องกินเขาต้องกินแล้วก็ต้องดูแลเขาให้เต็มที่แล้วก็สร้างความเป็นกันเองให้เขาได้มากที่สุดเพราะว่าเราจะได้ control ง่ายแล้วก็งานเรามันก็จะได้ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ระบบการทำงานผมเป็นอย่างนี้กลายเป็นว่าผมก็เลยต้องต้องต้อง support ทุกคนให้เต็มที่ เพราะผมคนเดียวก็ดูแลเยอะอยู่นะสามสิบสี่สิบชีวิตเหมือนกัน ครับ ในส่วนของศิลปินมันไม่ได้มีอะไรมากครับแค่แค่น้องๆตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับงานที่ได้รับมอบหมาย แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะเพราะหน้าที่น้องมีแค่นั้นจริงๆทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เขาเขามีความรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มาชมอะไรแบบนี้ผมคิดว่าโอเคแล้วสำหรับศิลปินเพราะเราทำงานเบื้องหลังเราเป็นคน เคลียร์คิวหางานว่างานจ้างงาน บางทีเขา เขาจะเป็นรับเชิญมีแค่บอสอย่างนี้เราก็เสนอว่าเอาเอาทั้งวงไหมมันจะมีราคานี้นะนี่นะระหว่างเลือกอ่าผู้ใหญ่บ้านคนเดียวก็จะ rate นี้สูงหน่อยแต่ถ้าไปทั้งวงมันก็มี rate เฉพาะของมัน นี่ดังนั้นเราเลยได้ไปด้วยกันตลอด สนุกสนานไปไม่มีอะไร ม่วนหลายครับ มาทำงานกับโตเกียวสนุกมากเพราะว่าต่างคนต่างมีทัศนวิสัยที่ดีแล้วก็ไม่ปิดกั้น สามารถแสดงความคิดเห็นได้หมด แต่ว่าเราต้องเอาความคิดเห็นเนี่ยมาเชื่อมโยงกับกับสิ่งที่เราทำแต่ละวันว่ามันสอดคล้องกันไหมสามารถปฏิบัติตามได้น้อยมากเพียงไหน อ่า เพราะว่าศิลปินมันก็ต้องพัฒนาต่อไปเนาะ ศิลปินบางคนอาจจมเมื่อยฉันข่อยเขามาอยู่ในค่ายเขาคือเมื่อย ข่อยคือแบบอย่างประมาณนี้คุณอย่าลืมว่า ทุกคนต่างมีโอกาสแล้วทุกคนอยากได้โอกาสนี้มากดังนั้นต้องรักษาโอกาสนี้ ไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับเพราะโปรฟงโปรไฟล์อะไรทุกอย่างเนี่ยทางค่ายหรือทางบริษัทหรือว่าทางบอสเนี่ยแกสร้างให้เต็มที่ อ่า ขอแค่ทุกคนตั้งใจทำงานตั้งใจอ่าฝึกฝนแล้วก็หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแต่ละครั้งถือว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะแต่ว่าหน้าที่คุณก็มีแค่นั้นอย่างนั้นก็ต้องตั้งใจ ตั้งตั้งใจกับสิ่งที่ที่ตัวเองได้ทำ เพราะว่าขนาดโตเกียวยังขนาดนี้แต่ถ้าเป็นค่ายใหญ่อะ กว่าเขาจะได้เป็นศิลปินที่มาตรฐานอยู่ตัวแล้วอะเขาต้องทำอะไรบ้างบางคนเขาเขาเหนื่อยนะแต่เขาก็ต้องสู้ อ่าเรายอมเหนื่อยวันนี้เพื่อสบายในวันข้างหน้า อ่าดีกว่าเรา สบายในวันนี้แล้วก็วันในวันข้างหน้าเราเหนื่อยอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ นะครับ ถึงผมเสียอายุสมีแต่ว่าเท่ากับผ่านอย่างมาหลายพี่น้อง ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอายุสมีแต่ว่าผมผมผมทำงานตั้งแต่เด็ก อ่าใครที่ไม่มีพัฒนาก็จะหมดสัญญาทางค่ายไหม มันจะเป็นอย่างนี้เราเราเคยเสนอไปแต่ว่าเราคิดว่าเราดูจากศักยภาพน้องๆดีกว่าเพราะบางบางครั้งน้องๆยังเด็กแต่แต่ถ้าเขาไปเห็นแบบใครไงมันมันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยกับน้องที่ต้อง ก็จะได้หล่นว่าน้องๆบางคนก็ยังเป็นเด็กหน่อยก็ยังจมสิจมจมผจกมีผจกอธิบายให้ฟังเข้าใจเบิดทุกคนนั่นแหละ อืม แต่ถ้าเป็นค่ายใหญ่จริงๆอ่ะมันจะมีโปรโปรของมันศิลปินอ่าสัญญาศิลปินฝึกหัดหนึ่งปี ในหนึ่งปีนี้คุณไม่มีศักยภาพพอหรือว่าคุณไม่ ไม่กระตือรือร้นที่จะทำงานแล้วคุณไม่มีแสงอ่าสว่างในการทำงานไม่มีแสงที่จะจุดประกายให้คนรู้จักคุณมากขึ้นเขาก็ไม่เอานะ เขาก็เตะทิ้งคือไก่คือกาคือกันแหละ ครับดังนั้นต้องต้อง ต้องต้องพัฒนาเจ้าของ ต้องพัฒนาเจ้าของ อันนี้มีส่วนถ้าไม่ดุก็ไม่สนใจอ่าแต่ก่อนผมผมเป็นคนแบบสังสังเกตน้องๆว่าที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเป็นผมเข้ามาหรอกว่าการจัดตั้งโตเกียวเนี่ยมีผมแค่สามคนที่ที่คุยกันครั้งแรกก่อนเริ่มงานอ่ามีพี่เหวินอ่ามีพี่เหวินแล้วก็พี่พันธ์นะครับผมที่ที่เรามาคุยงานเกี่ยวกับการการรับงานคอนเสิร์ตว่าเราจะทำค่ายนะเราจะทำค่ายเพลงเราจะรับคอนเสิร์ตนะอ่าในในในระบบมีมีกันเท่านี้แต่มันก็ต้องต้องต้องมีบุคลากรเพิ่มขึ้นอ่าต้องมีศิลปินให้เยอะกว่านี้อะไรแบบนี้เราก็ได้เปิดรับสมัครออดิชั่นในส่วนน้องๆที่เพิ่นเป็นผู้บุกเบิกคือจังอาซี่แกมคือจังคุณคู่ชินจังคือจังคอปเตอร์นี่ก็ต้องเอามาประสานต่อจริงๆนะ อืมมีส่วนมีส่วน อ่าก็ต้องดุบ้าง แต่ไม่ใช่ดุอย่างเดียวนะเราต้องมีเหตุและผลนะอยู่ดีๆไปพวกไม่ได้ ด้วยความดุของเราเนี่ยเราต้อง อ่าแทรกแทรกด้วยคำสอนว่า ไม่ได้ในโลกการทำงานเนี่ยคนเรามันจะดำเนินงานมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแล้วแล้วบริษัทจะเดินหน้าได้มันไม่ใช่แค่มีแค่ผู้บริหารมันต้องมีแขนขาอืมบุคลากรประมาณนั้นมันมันมันไม่ใช่อะไรหรอกมันต้องเป็นของคู่กันในการทำงานมันจะได้ทำงานง่าย ครับ แน่นอนครับอันนี้เราไม่ได้ปิดกั้นนะ เกี่ยวกับแดนเซอร์ถ้าเขามีศักยภาพมีตรงนี้เราไม่เคยปิดกัน อืม เราส่งเสริมแล้วก็เต็มที่ เต็มที่ครับใครที่ไม่มีศักยภาพพอคุณก็จะดูด้อยค่าตัวเองเองดังนั้นต้องมีสปิริตในการทำงานทุกคนต้องขยัน ขยันต้องขยันขึ้นครับเพราะไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย เราอาจจะต้องทำเป็นศิลปินเดี่ยว จะได้ full band ทีเดียว ทำอะไรมันก็จะได้ง่าย เป็นงานก็จะได้หาผู้ช่วยมาเพิ่มอีกสักคนให้ดูแลคิวของประจำทีมนี้ไปเลยอะไรแบบนี้มันมันจะได้ง่ายต่อตัวเอง เราจะได้ไม่เหนื่อย เราจะได้ control ทีเดียวไปรวดเดียวเยอะ มันขึ้นอยู่ บางคนอ่ะดังนะ แต่ว่านิสัยบดี เพราะว่าผู้จัดเขา control คิว อันนี้ผมสังเกตนะ แล้วผมก็ถามพี่ๆผู้จัดพี่ๆ worker พี่ๆที่เขาดูแลคิวงานที่เขาเป็นเป็นเจ้าของอ่าร้านนั้นร้านนี้ผมปรึกษาทุกคิว อืม แต่มันก็มีปัญหาที่แบบว่าหนึ่งคุณดังแล้วคุณหยิ่งสองคุณดังแล้วคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเหมือนดังที่มา มาขอคิวนะเออว่าเป็นศิลปินนะยังไงช่วยช่วยหน่อยนะพี่ฝากหน่อยนะ เพราะว่าพวกคนกลุ่มนี้จะสามารถทำให้คุณมีงานได้ตลอดทั้งปี อืม คุณอย่าคิดว่าคุณดังดังละเหลืองสิก็บ่เอาดังละ อิหยังก็ได้อิหยังกูก็สามารถให้ได้กับบ่แมนเพราะว่าคุณได้กินได้ใช้ก็เพราะงานคอนเสิร์ตอืมงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์งานโชว์ตัว ดังนั้น ทัศนคติ นิสัย บุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ จะเหนื่อย สีเมื่อย สีบ่ไหวสีเป็นลม ก็ขอแค่บอกแต่ว่า reaction คุณอย่าทิ้ง ไปลามาไหว้ ยิ้มง่ายไหว้สวย เห็นในคนเอ็นดูอย่าเห็นในคนสร้างครับมันถึงจะสามารถทำงานได้ มันมันมันเป็นช่วง แต่ก่อนผมเป็นผู้จัดการให้พี่ผาแดงแกไม่เคยทำให้ผมผิดหวังแกมีสปิริตมาก แต่ทุกวันนี้ก็ยังดูแลคิวช่วยแกอยู่นะถ้ามันมีงานแบบ ละครภาพยนตร์หรือว่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงของพี่ผาแดงอ่ะพี่วายุทธพิชัยผาเนตรนะครับที่กำลังมีกระแสกับกับพี่เอมเอมิราแต่ก่อนผมเป็นผู้จัดการแกนะ พี่ผาแดงนี่ผมเป็นผู้จัดการแกผมดูแลคิวทุกคิวให้แก อืม แต่แกก็ไม่ทิ้งคำว่าภาพลักษณ์แกจะดูแลมาก เราจะเป็นคนรอตลอดเวลา รอแห้งแล้วก็ดูแลเจ้าของมารยาทดี แล้วไหว ถ้าเราไปออกงานนี่เราไหวตั้งแต่ย่ามทั้งเขานี่ยันถึงแม่บ้านแล้วก็ไหว อ่าแกไหวไม่ต้องให้บอกไม่ต้องให้อะไร บางทีก็สอนผมนะเพราะแกแกก็เป็นรุ่นพี่ผมแต่ว่าผมผมก็ใช่ไหมเออมาช่วยพี่ชายดูแลคิวเราก็เลยมีประสบการณ์จากนั้นเพราะแกประมาณคอนแทคเยอะแล้วก็ใหญ่ใหญ่มาก อ่า เร็วๆเร็วๆนี้แกก็จะมีละอ่าเป็นภาพยนตร์นะครับ เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับเป็นแบบสไตล์บ้านๆเท่านี้แหละ คือจะสไตล์ไทยบ้านแต่ว่า ระดับใหญ่อยู่นะก็ก็ลงทุนระดับ แปดหลักนู่นแหละ หนังหนังหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์นะครับ เราชมว่าจะเป็นยังไง ก็ดูแลคิวให้แกเหมือนเดิม อ่าผมพอดูได้ผมก็จะดูให้พี่ชายในส่วนของโตเกียวผมเต็มที่แล้วเพราะผมจะเอางานหลักผมเป็นหลักแต่ของที่อื่นคือผมจะเอาเป็นรอง นะครับเพราะว่าผมผมมีทีมงานของผมอยู่แล้ว ก็ให้เขาดูแลไปแต่เราจะเป็นคน control เบื้องหลังให้เขาว่าอะไรยังไง โอเคครับจังพบพอกันใหม่เด้อสวัสดีหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่ อยู่น้ำกันจนจบ ขอบคุณ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ